อัพสตอรี่ไม่กลัวคนตราหน้า เผยโฉมดาราชายคนดัง อัดคลิปไปรับทักษิณกลับบ้านด้วยตัวเอง รู้จักกันมานาน สำหรับพิธีกรฝีปากกล้ามดดำ คชาภา และนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ถึงแม้ในช่วงหลังจะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ทั้งคู่ได้มีโอกาสเจอกันอีกครั้ง มิตรภาพก็ยังคงดีไม่เปลี่ยนแปลงโดยล่าสุดมดดำ คชาภาได้โพสต์ภาพหมู่ที่มีอดีตนายกทักษิณร่วมเฟรมด้วย พร้อมกับอิงแพทองธาร เอมพินทองทา ลูกสาวทั้งสองคนของอดีตนายก รวมถึงปอปิติสุขสวัสดิ์สามีของอิง และณัฐพงษ์คณากรวงศ์สามีของเอม พร้อมทั้งเขียนข้อความว่ามา Merry Christmas นายกในดวงใจ ท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนับร้อยข้อความ พร้อมทั้งส่งอีโมจิหัวใจให้เต็ม IG และเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ทางด้านอดีตนายกทักษิณ ชินวัตรได้เดินทางกลับไทย โดยตอนนี้ถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากครอบครัวประชาชนไปรอต้อนรับเป็นจำนวนมาก พบว่าพิธีกรคนดัง มดดำ คชาภา ก็ได้ไปรอรับเช่นกัน โดยมดดำโพสต์นาทีได้เจอทักษิณลงสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่ายินดีต้อนรับกลับบ้าน ซึ่งมดดำนับถือทักษิณมาก และเรียกว่าพ่อ ได้รู้จักและผ่านทุกสุขมาหลายเหตุการณ์ ในฐานะครอบครัวมาด้วยกันนานถึง 17 ปี